สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนแต่งรูปภาพที่กำลังฮิตในตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นแสงไฟล้อมรอบตัวเราแบบนี้ แบบนี้นะคะ อ่า ประมาณนี้ วิธีการนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่แอป Pinterest ก่อนนะคะ แล้วก็หาคำว่า Sunset Lamp Projector นะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเลื่อนดูได้เลยค่ะ แล้วก็หารูปประมาณนี้นะ แล้วก็ทำการบันทึกรูปภาพนะคะ โดยกดที่จุดสามจุดนะคะ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดรูปนะคะ เพื่อที่จะเอารูปนี้ไปใช้ในการแต่งภาพนะคะ เป็นรูปประมาณนี้เหมือนกัน อ่า ถ้าเพื่อนๆชอบแบบไหนก็สามารถเลือกเอาได้เลยนะคะ เลือกบันทึกรูปนั้นได้เลย พอเราได้รูปมาแล้ว เราก็เข้าไปที่แอป PicsArt นะคะ จากนั้นก็มาเลือกรูปภาพของเรา รูปภาพที่เราจะนำมาทำนะคะ ก็จะเอาเป็นรูป จากนั้นก็ให้ไปเพิ่มที่รูปภาพนะคะ เพิ่มภาพถ่ายตรงนี้ แล้วก็เลือกที่รูปไฟ รูปแสงไฟที่เราบันทึกเข้ามานะคะ แล้วก็กดเพิ่ม จากนั้นเราก็มากดขยายให้เต็มค่ะ แล้วเราจะเอาแบบว่าหมุนไปทางไหนก็ได้นะคะ แล้ว แล้วแต่เลย เดี๋ยวเราจะหมุนมาทางนี้ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็มากดที่ Blend นะคะ แล้วก็เลือกจำนวนเท่า แบบนี้นะคะ ก็จะจัดรูปให้ตัวคนนะคะ อยู่ข้างในกับ อยู่ข้างในแสงไฟนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะปรับตรงความทึบตรงนี้ได้ แบบนี้ค่ะ แล้วแต่ใครจะชอบแบบให้มันแบบแสงทึบมากทึบน้อยนะคะ ก็จะปรับประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็กดนำไปใช้ แล้วก็มาเลือกที่ เอฟเฟกต์ ค่ะ เอฟเฟกต์ ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะแต่งกันเลย เดี๋ยวจะเลือกเป็นฟิล์มสาม แล้วก็สามารถปรับได้อีกนะคะ ถ้าเราปรับตรงนี้เสร็จแล้วเราจะอยากใส่เอฟเฟกต์อื่นอีกเราก็มากดตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเราจะปรับแค่เอฟเฟกต์นี้เราก็กดที่นำไปใช้ได้เลย แต่นี้เดี๋ยวเราจะไปใส่เอฟเฟกต์อื่นอีกนะคะ จะกดตรงนี้ แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์อื่นต่อ อ่า เอาประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดนำไปใช้ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้รูปภาพที่มีตัวคนอยู่ในวงกลม วงกลมของแสงไฟแล้วนะคะ ที่กำลังฮิตในตอนนี้มากๆเลย เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูได้นะคะ แล้วก็กดบันทึกตรงด้านบนตรงนี้ได้เลย วิธีการทำก็มีเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ